ความภาคภูมิใจของตัวเรา มันย่อมเกิดจากการกระทำที่สุจริตเท่านั้นคุณโยม ทำอะไรคิดอะไรทำอะไรได้มาโดยสุจริต ด้วยความชอบธรรม มันน่าภาคภูมิใจเป็นยิ่งนัก มันก็เป็นเกียรติแก่ตนเอง ถ้าเราไปเบียดเบียนคนอื่น เอาชนะคนอื่น หามาให้ได้เหมือนคนอื่น หรือเหนือคนอื่นด้วยความไม่ชอบธรรม มันไม่น่าภาคภูมิใจ แม้จะทำได้ มันก็ยังแพ้ใจตัวเองอยู่ดี เมื่อเราได้มาโดยมิชอบ แต่ทุกอย่างที่ได้มาโดยความชอบธรรมโดยสุจริต มันก็น่าภาคภูมิใจ และชนะใจตัวเองได้ ได้มาโดยมิชอบ แม้ได้มา มันก็ยังแพ้ใจตัวเอง ตลอดไปคุณโยม เจริญพร